สแต็กหมดแล้ว โอเค เฮ้ย
อืม ใน
ไอ้เหี้ย combo คอมจอยว่ะ สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100%ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ เขาไม่ให้ลาช่วงเทศกาลแล้วก็กูเลยต้องไปบวชแต่ยายกูใจดีมากเลยนะยายกูบอกว่าบวชแค่3 วันก็พอตอนแรกจะให้3 เดือนกูบอก3 เดือนเลยเหรอ ผมจะอยู่ยังไงครับเนี่ยงานการไม่ต้องทำมาแล้ว สแต็กหมดแล้ว โอเค เฮ้ย
อืม ใน
ไอ้เหี้ย combo คอมจอยว่ะ
ไม่ตายอ่ะ
เงินพอยังวะพอแหละ เหี้ย โห คอมโบแตกเลยเหี้ยคอมแตกฮาจัดเอาดาร์ด้วยเมียน้อยอ่ะโอ้โห ไม่มีเมียครับผมถ้าไม่มีเมียนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีเมียน้อยนะครับอันนี้ แปลกๆว่ะผมหาช่องยิงไม่ได้ทุกคน
มีเดียวเดียวเลย
อ้าว มันไม่ตายมันตายไม่ตายสักตัวเลย
นะครับ
เงินไม่พอเหรอก็มันเยอะอยู่นะโปร ไม่ได้โปร
พี่ฟ้าเหรอ
ขนกูลุกเลยอ่ะกูตายแล้วแม่งถามอย่างไรพี่ตายเหรอตายแล้วครับผม ขอแค่ได้สักคลิปเถอะเพราะว่ามันต้องลงพรุ่งนี้นะ
เรียบร้อยค่ะ
กูไม่ได้ดาร์ก กูไม่ได้ dark หรอวะ ได้ปะกูไม่ได้ dark ไอ้เหี้ย มันไหวไหมกูไม่ไหวแล้วคลิปไม่มีลงแล้วไอ้สัตว์ โดนคุมแมปจัดเลยกูไปเคลียร์ล่างหน่อยไป อันอาถรรพ์เตะเรียวมะ <laughs> เรียวมะไม่ใช่ผมเล่นไม่ดีทุกคนผมเล่นดีมากเอาไอ้เหี้ยแพ้เลยเหรอ What the fuck ผู้เล่นตามสั่งกูตายแล้วกูกดคนเดียวดีกว่าไป ที่จะหมดแล้วโอเครับเรื่อง โอเคตาย ตายตายมึงเดินให้ไวเลยกูบอกเลยมึงเดินให้ไว มึงเดินให้ไวเลยสัตว์เดินให้ไวเลยมึงอะ เดินให้ไวเลยเดินให้ไวเลยหนีให้ไว บ่อที่บ่อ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 เออ เดินมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายกูสักทีตัวนี้กูลากมาตั้งนาน ไม่หมดหมดละหมดละหมดละ รวมก็ตายโอ้มันไม่พอไม่คน damage ไม่พอ ถอยก่อน ด่ามันคำสาปมันจะหายไอ้ก๊อตไอ้สัตว์ หายยัง หายยัง <laughs> หายละกลัวหายละ กลัวหายละอาถรรพ์หายแล้วเว้ย เอาหน่อยดิสัตว์เอ้ย ด่ามันได้ยินมันได้ยินดิมันไม่ได้ยินมันไม่พิมพ์อะไรเอ่ยมาหรอก มันได้ยิน ทีมกูใครละลายแทงวะ เฮียตายหนึ่ง คือผมต้องยืนให้แม่ง ขยันซูมยังไงไอ้เฮีย มาดิให้เตะโอ้โหไอ้เฮียเอ้ย มึงไหวไหมไฮเตะเฮีย ตั้งนานไม่มาแม่งยืนเกาจักแร้อยู่ไงไว้สัตว์คุยแม่ง ไม่ไหวแล้วเฮีย ไม่ไหวแล้ว ผมได้ MVP 2 เกมติดไฮเตะจริงนึกว่าบอทเล่นยังไงให้ไม่ได้อย่างงี้วะ ไม่ไหวกับแม่งละ กระจอกชิบหายออกของก็มาเขือชิบหายเลย งงว่ะแม่งออกดาบมาทำไม เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงตอนเย็นวะ เชี่ย ยืนเการักแร้หรือว่าแม่งเกาตูดเปล่าไม่ใช่เการักแร้หรอกเกาตูดเนี่ยแหละ เน็ตกูปิง
ใช่
เน็ตปิงว่ะ ปิง รับเรื่องครับผม เหี้ยละ ขอบอกหน่อยน้อง โอเครับเรื่องครับผม แม่งเอ้ยจะตายแล้วโอเครับเรื่องตายหมดเอ้ยได้
อ่าเป็น
dark ได้ dark ปล่อย dark เอ้ย ก๊อตมี dark เหรอไปเอา dark มาจากไหนเนี่ยไม่ได้มี dark ไม่ใช่ฝั่งเรานี่ว่าฝั่งมัน ดันเลนดันเลน
ฝีมือตกเยอะเลยอะพี่
ใช่เหรอ เชื่อ
อืม
กูเชื่อว่ามึงฝีมือตก <laughs> กูเชื่อ เฮ้ยผมอยากได้ไอ้นี่คุณโนเอลเลยอ่ะอยากได้ ลูอี้คุณโนเอลเลยว่ะ ขึ้นเน็ตมันไหลๆยังไงไม่รู้วะกูใช้เน็ตตัวเองปะเนี่ย สวยนะมันเอามาเคลียร์ dark นะเน็ตมันไหลๆยังไงไม่รู้วะ กูทำเชี่ยเดี๋ยววะ กูทำเชี่ยเดี๋ยววะทำไมเน็ตมันไหลวะ ไปด้านบนด้วย stack ป่า21อยู่เลยต้องรีบฟาร์ม stack ก่อน15 นาทีแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ววะเกมมันตึงไปละ
เฮ้ย รถเจอ
นะ15นะระวัง
เออ
มีใครมาโถมปะมาปิดได้ไหมเนี่ยมันแหลมมากเลยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมานะ
หายาแยกดัน
โอทีสัก
อุ้ยโดน โหโดน ต้องออกเลยวะ ขอหน่อยเว้ยขอหน่อยไอ้เชี่ย เฮ้ยทำไมทีมมันออกไปปิดตัวนู้นอยู่โอเครับเรื่องรับเรื่องแจ๋ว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 มันตายตัวนึง ทำดีครับผม รู้ที่ผมไม่เคยทำเกมสะดุดบ่อยครั้งครับผม บ่อยครั้งเลยนะบริสเลือดเต็มอยู่ดีก็เลือดเต็มขึ้นมาเฮ้ยมันจะตายแล้วไปไหนแล้ววะ เหี้ยละ
ฉันน่ากลัว
ตายยากตายเย็นเฮ้ยแม่งเน็ตมันไหลจริงคิดกูทำเหี้ยอะไรวะ เน็ตกูไหลเหี้ย เฮียเน็ตแม่งไหลสัตว์เอ้ยกูเล่นยังไงเนี่ย เน็ตแม่งไหล โหเน็ตไหลอย่างนี้อะนะ น่าเกลียดจัดเลยเน็ตอะน่าเกลียดจริงเฮียไหลอะไรขนาดเนี้ย โหเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
แล้วก็
แล้วเล่นยังไงถ้าเน็ตไหลเงี้ยเล่นยังไงนะ เฮียเน็ตไหลแล้วมันเป็นอย่างนี้ เฮียละเฮียละ
โอ้
โอเคสวยสวย แล้วเน็ตแม่งไหลเน็ตมึงหายไหลก่อนดิเฮีย เน็ตหายไหลก่อนฮัลโหล
มันกี่ก้า
เมื่อไหร่เน็ตจะหายไหลวะ ก็เล่นลุยแล้วชนะบ่อยนะจริงเปล่าคือเน็ตมันหลิงมันไหลจริงนะดูดิ เล่นยังไงอย่างเงี้ย กูจะเล่นยังไงให้มึงไหลอย่างเงี้ยมึงให้กูชนะไหมเนี่ยชนะเพราะฝีมือได้ไหมไม่เอาเพราะเน็ตไหลอย่ายิงเน็ตกูขอร้องละ map ใหม่แล้วสวัสดีเคทูออฟฟิเชียลสวัสดีครับ
เป็นได้ค่ะ
map ใหม่เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานแล้วดิทรงนี้ปิดแม่งเลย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  ปิดแม่งเลยปิดแม่งเลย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  รับเรื่องครับผม
รับเรื่อง รับเรื่อง
<laughs> ตามแบบ on the tour เฮีย ตายเลยสวย6 วิมีอันติ เดี๋ยวรอเข้า carry นะ โอเค carry ulti แล้วรับเรื่องครับผม เฮียเพื่อนแม่งเอาบทไปหมดเลยว่ะ โอเคตาย เออให้มันชนะมึงเถอะไอ้เฮีย เออ donate ยังไงครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมสวัสดีพี่เคทูได้ผมครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อ ชนะแล้วเหรอเนี่ยโอ้ง่ายจัดเลยซูก้าไปแดกมาแล้วมั้ง MVP กู ซูก้า11-35ไอ้เฮียเอ้ยพระรองอ่ะเนี่ย ไฟนี้กูต้องเอาอย่างเดียว
รวนว่ะ
กูต้องเอาแม่อย่างเดียว เฮ้ยปิง ปิง ปิงโอ้ จบแล้ว MVP กู ต้องเอาคนเท่านั้น คนก่อนโอ้ แม่งเน็ตไหล เอา ฮะ เอา แล้วไม่ <laughs> แล้วคือเมื่อกี้นี่อะไรวะ เสียงอะไรอะตื้อๆคืออะไรวะ
จับพิษ
ที่3โอ้โหหนักเลยเฮ้ย หนักจริงอันนี้ มีคนโดผมแป๊บนึงนะผมมาดูก่อนใครดูวะ ไอ้เหี้ยแล้วจะได้คลิปไหมอะแคปก่อน แบบนี้เขาเรียกว่าได้คลิปไหม ดูนะว่าใครโดเนทให้ผมนะ ใครอะ เน็ตก็กากอีก เดี๋ยวน้อยได้คลิปนึงอะผมเอาคลิปนี้ลงด้วย 11:48 อะไม่ได้ MVP ช่างแม่มันตัดต่อแม่งก็ได้